เราควรปฏิบัติให้พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกินก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าทั้งประเทศพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยเวลานั้นก็เริ่มจะเป็นไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมาก บางคนก็ไม่มีเลย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร บ้านโรงวัวตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่ม ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงนิยมประกอบอาชีพทำนา วันหนึ่งมีผู้พบก้อนหินมีลักษณะเป็นรูปวัว โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเพียงครึ่งตัว ด้านข้างของหินมีรูขนาดเล็ก ด้านในมีเงินแท่งเงินกลมอยู่ภายใน แต่ไม่สามารถนำเอาออกมาได้ ด้วยเหตุนี้จึงถูกเรียกขนานนามว่า บ้านดงวัว หรือบ้านโรงวัวจนถึงทุกวันนี้ โรงเรียนวัดโรงวัว ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลเสือโฮก อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีเนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน เปิดทำการสอน สาม ระดับ คือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวัดโรงวัวได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนวัดโรงวัว มีผู้บริหารที่มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และมีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายในโรงเรียน และขยายผลสู่ชุมชน และโรงเรียนอื่น ๆ จนเป็นที่ยอมรับ
ศาสตร์พระราชา ถือว่าเป็นตำราแห่งชีวิต เพราะเป็นบันทึกประสบการณ์จากการทรงงานของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทำให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ทุกมิติ จึงนับได้ว่าศาสตร์พระราชาเปรียบเสมือนองค์ความรู้อยู่คู่แผ่นดินไทย ซึ่งก็ล้วนให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความสมัครสมานสามัคคี เพื่อร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้า เป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดไป โรงเรียนวัดโรงวัวจึงได้กำหนดเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งในด้านการบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล การบริหารงบประมาณ และการบริหารทั่วไป และนอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยสอดแทรกบูรณาการในทุกกลุ่มสาระ รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทำให้ผู้เรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไป
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนภัสวรรณแจ้งแสงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโรงวัวค่ะสำหรับเส้นทางของโรงเรียนวัดโรงวัวก้าวสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาเกิดขึ้นได้จากทุกฝ่ายให้การร่วมมือกันนะคะซึ่งรวมไปถึงการร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนทุกคนซึ่งทุกคนต้องมีความรักมีความศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อมั่นน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประกอบกิจการงานต่างๆหรือในชีวิตประจำวันของเราซึ่งจะเป็นพื้นฐานของการฝึกอุปนิสัยเรื่องของการอยู่อย่างพอเพียงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในความคิดของดิฉันเนี่ยหมายถึงการใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักในการปฏิบัติเพื่อที่ใช้พิจารณางานต่างๆเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มขึ้นในโรงเรียนวัดโรงวัวเนี่ยเริ่มต้นจากท่านผู้อำนวยการนิยมสงเคราะห์นะคะซึ่งท่านเป็นคนก่อตั้งส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยเข้ามาดำเนินงานต่อท่านโดยการมีการใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาลส่วนด้านบุคลากรของสถานศึกษาเนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กัน แนวทางของการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหัวใจสำคัญของโรงเรียนเราเลยก็คือบุคลากรทุกคนแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีความสามารถในการบริหารจัดการความรู้และก็สามารถถอดบทเรียนให้ผู้อื่นได้รู้ได้ด้วยนะคะในสุดท้ายแล้วเนี่ยดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าถ้าหากเรานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือการประกอบกิจการงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็จะสามารถพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนากิจการงานต่างๆได้ในอนาคตต่อไปค่ะ
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดโรงวัว มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคน โดยนำมาใช้ในการออกแบบและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ และมีการใช้สื่อนวัตกรรม และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเพื่อนครูในโรงเรียน ผ่านกิจกรรม พี แอล ซี จนครูทุกคนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง โดยครูแกนนำมีการถอดบทเรียนและขยายผลสู่โรงเรียนอื่น
โรงเรียนวัดโรงวัว ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการเข้ากับการจัดทำแผนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ โดยส่วนตัวของดิฉัน รับผิดชอบกลุ่มสาระภาษาไทย โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย โดยเน้นกระบวนการที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ
งานบริหารบุคคล งานบริหารบุคคลโรงเรียนวัดโรงวัว ได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ ยึดมั่นในมาตรฐานและจรรยาวิชาชีพ มีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ส่วนงานจัดการเรียนการสอนในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ สอดแทรกในการสอนในทุกกลุ่มสาระที่ตนเองสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รู้จักประหยัดอดออม เช่น การใช้อุปกรณ์การเรียนต้องดูแลรักษาและใช้อย่างคุ้มค่า การปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง ซึ่งบูรณาการอยู่ในวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ
ด้านการจัดการบริหารการเงินและพัสดุของโรงเรียนวัดโรงวัว ได้มีการวางแผนและการใช้งบประมาณ ตามแผนการปฏิบัติงานของโรงเรียน โดยการจัดสรรงบประมาณแต่ละโครงการตามความจำเป็น ตามความต้องการ และความเหมาะสมกับงบประมาณที่ได้จากการจัดสรรจากต้นสังกัด โดยมีการติดตามควบคุม เพื่อนำผลการปฏิบัติงานนั้นไปแก้ไขปรับปรุงในการพัฒนาในปีถัดไป ก็ผมได้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกบูรณาการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมของโครงการ เพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้คู่คุณธรรม ได้เกิดการเรียนรู้ในด้านการหลีกเลี่ยงภัยของยาเสพติด ระมัดระวัง และก็โทษของยาเสพติด ต่อจากนั้นก็เด็กจะได้ในการพัฒนาทางด้านความซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย มีความอดทน มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ และมีทางด้านสติปัญญา เพื่อในการที่จะไปดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
การบริหารทั่วไปเป็นงานเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนส่งเสริม การอำนวยความสะดวก และเป็นการจัดระบบใช้งานในองค์กรให้ดำเนินงานไปเป็นอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับงานธุรการ งานสารบรรณ งานอาคารสถานที่ ความสัมพันธ์กับชุมชน และงานกิจการนักเรียน นอกจากนี้ดิฉันในฐานะครูผู้สอนระดับปฐมวัย ได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับลูกๆนักเรียน ให้มีอุปนิสัยพอเพียง และมีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาต่อไป
โรงเรียนวัดโรงวัวมีนักเรียนแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตน จนเกิดการเรียนรู้จนเป็นนิสัย ส่งผลให้นักเรียนที่มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมในการขยายผลสู่ครอบครัว ชุมชน และโรงเรียนอื่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมลพัฒน์แก้วเวียง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นประธานนักเรียน หนูได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของหนู เช่น ช่วยพ่อแม่หารายได้เสริม หรือหารายได้เสริมหลังเลิกเรียนในการทำกิจกรรมกับโรงเรียน เช่น การทำขนม ปลูกผักปลอดสารพิษ ในส่วนการเรียนรู้ของหนู หนูได้ตั้งใจและมุ่งมั่นในการเรียนรู้เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันในตนเอง ให้หนูมีความรู้มากๆ เพื่อให้หนูนั้นได้รับการเรียนรู้เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน และได้เรียนสูงๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ทั้งการแสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุง และพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ตลอดจนการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาโรงเรียน และร่วมชื่นชมในความสำเร็จของโรงเรียนมาโดยตลอด
ดิฉันในฐานะประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดโรงวัว ได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน ร่วมกับผอ.คณะครูและชุมชน โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการร่วมพัฒนาสถานศึกษา ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ด้วยกิจกรรมของโรงเรียน เช่น การแข่งขันกีฬาสี งานวันเด็ก ร่วมทำบุญตักบาตรวันแม่แห่งชาติ
โรงเรียนวัดโรงวัวมีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับหน่วยงานอื่น และร่วมขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และทำให้โรงเรียนอื่น ๆ เข้ามาศึกษาดูงานได้อีกด้วย โรงเรียนได้จัดมีฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของโรงเรียน โดยแบ่ง หก ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐาน No Drug Make Happy Life ฐานผักปลอดสารพิษ ฐานสัตว์เลี้ยงของหนู ฐานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ฐานสร้างรายได้สานฝันสู่อาชีพ และฐานส้วมสุขสันต์
สวัสดีครับ ผมนายชัยณรงค์ เอ็มอครูโรงเรียนวัดโรงวัวนะครับเป็นครูแกนนำเกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ No Drug Make Happy Life ซึ่งเราความหมายว่าถ้าเกิดชีวิตมีความสุขแล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งกับยาเสพติด ซึ่งโครงการนี้เราจะเน้นโครงการหลวง โครงการ To Be Number One ซึ่งเกี่ยวกับดนตรีกีฬา แล้วก็ศิลปะ แล้วก็นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา และกิจกรรมอื่นๆ ที่นักเรียนนั้นสามารถที่ทำให้มีความสุข แล้วจะไม่จะไปยุ่งกับยาเสพติดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางทัศนีสงเคราะห์ ครูแกนนำฐานผักปลอดสารพิษ ในชุมชนของเราส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นักโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรม ผักปลอดสารพิษขึ้น เพื่อให้นักเรียนรู้จัก ปลูกผักไว้รับประทาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ใช้สารเคมี เพื่อเป็นการฝึกทักษะและนำไปต่อยอดในชีวิต
สวัสดีครับ ผมนายวรายุทธทัพเสงเป็นครูแกนนำ ของสัตว์ฐานสัตว์เลี้ยงของหนูนะครับ คือ ในชุมชนของเรานั้นมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่จำนวนมาก เด็กๆจึงได้ เห็นความรู้หรืออยากเรียนรู้ในวิชาการเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงปลาเพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูวัชรากำเพชร เป็นครูแกนนำคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนค่ะ ซึ่งในกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนนี้ เราจะให้ความรู้นักเรียนที่มาศึกษาในกิจกรรมนี้คือด้านการไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์และการไหว้สามระดับ เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกับกิจกรรมศาสนกิจได้ถูกต้องค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกุลธานา เป็นครูแกนนำประจำฐาน สร้างรายได้สานฝันสู่อาชีพ ฐานนี้ได้ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกอาชีพ และหารายได้ในระหว่างเรียน ครูได้สอนวิธีการทำขนม ด้วยวัตถุดิบที่หาได้ง่ายภายในท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกตกนกมีแดนไผ่ เป็นครูแกนนำฐานส้วมสุขสันต์ ส้วมหมายถึงสถานที่ที่มีไว้สำหรับให้ทุกคนได้ปลดทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์หนักหรือทุกข์เบา เราทุกคน จะต้องเข้าห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์ ซึ่งส้วมนี้นะคะ จะมีไว้สำหรับทุกๆคน และในสถานที่หลายๆสถานที่ก็จะมีส้วมเอาไว้สำหรับให้คนได้ปลดทุกข์ สำหรับคนที่ใช้แล้ว ทำความสะอาดส้วม ก็จะมีวินัยในการใช้ สำหรับใครที่ใช้แล้วไม่ทำไม่ทำส้วมให้สะอาด หรือไม่รักษาความสะอาด ส้วมของเราก็จะไม่ใช่ส้วมสุขสันต์อีกต่อไปค่ะ